เมาส์ผัวเมาส์เพื่อนคนนี้ก็ผ่านไปแล้ว
อืม
เพื่อนที่เหลือมั่งพี่บอยได้ฉายาอะไร
น้อง
น้องอะไรนะ
ว้ายแกจะเล่นมุกนี้เลยใช่ไหม
พี่วุ้นเส้น
วุ้นเส้นเป็นคนที่มีความสามารถพิเศษมากคือสามารถทานยังไงก็ตามมึงตัวเท่าเดิม
แต่เข้าห้องน้ำนานมากนะ
ทุกวันนี้ไปกินข้าวกับพี่เจนนี่บ่อยไหม
เมื่อคืนเพิ่งกินเลย
อืม
เมื่อวานกินมากกว่าเต้าหู้
ปวดหัวมากเวลากินข้าวกับนางอ่ะ
อ่ะสมมตินะสมมติกูเป็นอีเจี๊ยบ
สมมติว่าอันนี้นะหวานปะ
อืม
มันแบบว่า
อืม
มีความแบบยัมมี่ไหม
อืมอืม
มันมีมันของเนยป่ะ
อืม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 
อร่อยใช่ไหม
ไม่หนูถามคำเดียวทำไมเขาไม่กินเองดู
อร่อยใช่ป่ะ production เป็นไงบ้างรายการนี้
หลุมตูมมากมึง
ใช่หันไปคุณผู้ชม production
อืม
บุคลากรเป็น10นะฮะตัด่ภาพกลับมาที่บอยนานาเวลาทำรายการ
ใช ก็คือตามยอดวิวอะบอย
ถูกต้องนะฮะมีมึงกูและกูมึง
<laughs>
สองคนเพราะมึงอีกเครื่องหนึ่ง
ใช่
อัดค่อยเราทำอะไรนะ
จัดรายการวิทยุค่ะวันนี้สวัสดีค่ะคุณผู้ฟัง
อ๋อโอเค สวัสดีคุณผู้ฟังทุกคนด้วยนะฮะ
ขอต้อนรับเข้าสู่
รายการอะไรดีอ่ะ
95.5 Virgin Hitz
ใช่ มันคือตำนานของเราสองคน
คลื่นฮิตอันดับหนึ่งของ
คนกรุงเทพ
เฮ้ยมึงยังจำได้เว้ยไรบีนากับ
ชาคริน
ใช่วันนี้เราก็มีศิลปินหนึ่งคน
อย่างนี้ ครับผม
ตื่นเต้นมากที่จะเจอ
ตอนแรกฉันงงว่านางจะอยู่ในวงการได้อีกนานเท่าไหร่นางอยู่ได้เรื่อยๆกว่าแก
ใช่เพราะว่านางเปลี่ยนไปเรื่อยๆ
อยากรู้ อะไรเปลี่ยน
หน้านางบอ
หน้าเปลี่ยน อัปเดตทุกปี
อ่ะต้อนรับเลยดีไหมอ่ะซานิจ้
ได้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะเฮ้ยหนูทันไหมตอนยุคพี่
ทันแก
ฉัน
เก้า
AF
สัมภาษณ์เธอ
แต่ตอนนั้นก็คือเวลามาทีมา12เนาะ
ใช่ค่ะ12 คน12 คนต้อง
ไปไหนก็มี 12
เนี่ย
แบบไปทั้งแพ็ค
เขาอะค่อนข้างจะสนิทกับ AF เดือนนี้ 2นี้
สนิทกับใครอ่ะ
เดี๋ยวค่อยเมา
เนาะ
อ๋อ
แต่วันนี้ต้องระมัดระวังนิดนึงเพราะลูกสาวมาด้วย
โอเค
ไม่เป็นไร3 ปีลูกก็รู้เรื่องแล้ว
ทุกอย่างเราจะพยายามพูดแล้วผ่านเร็วๆหน่อยดีไหม
ต้องเร็วๆเดี๋ยวเราจะขยี้ไปทีละเรื่องสองเรื่องกันแล้วกันแต่หนึ่ง
อ่ะ ได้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 
ค่ะ
เรื่องที่อยากขยี้ก่อนวิกิพีเดีย
ค่ะ นานมาก
โอ้โหทำไมศิลปินของเราเนี่ย
อ๋อ
ขึ้นอาชีพว่าขายบริการ
คือหนูทำมา2 ทีแต่คนจำนะ
ใช่ <laughs>
<laughs> คือหนูชอบพูดบ่อยมากเกี่ยวกับอาชีพนี้ตอนนั้นหนูพูดเพื่อ
เออ เออ
fight ให้กับอาชีพ sex worker ตอนนั้น
อ๋อ
แล้วก็พูดจนกลายเป็นเรื่องตลกเรื่องสนุกตอนแรกหนูไม่รู้ว่าเขาไปพิมพ์ในวิกิพีเดีย
เออ
จนไปเจอคุณเบเบ้
อ่าฮะ
คุณเบเบ้บอกว่าพี่นี้หนูเข้าไป
อืม
search หาจะหาว่าอายุพี่นี้เท่าไหร่แต่สิ่งที่หนูตกใจไปกว่าอายุคืออาชีพพี่แล้วมันขึ้นว่ามันขึ้นตัวแดงเลยมันขึ้นเป็นอันแรกพี่
ต้องห้ามหรือเปล่า
เปิดเข้าไปหนูมันไม่โกรธนะพี่มัน มันจริงก็จริงนะมันก็จริง เพราะเราขายบริการทางรอยยิ้ม
อ๋
อ่า
เราคือเราคิดเราเป็นคนที่คิดอะไรให้มันเป็นแง่ดีไปเลยอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบรู้สึกว่าตลกดีแต่พอพูดปุ๊บก็มีคนไปเปลี่ยนให้
อ อ่าฮะ ขายแต่ไม่บอกหรือเปล่า
แรกๆหนูคิดว่าหนูขายนะ
อ๋อละ
หลังๆหนูไม่ได้ตังค์หนูก็เลยเฮ้ยมันไม่ใช่ละมันไม่ใช่
อันนั้นก็ไม่เรียกว่าขาย
มันไม่ใช่ละมันไม่ใช่
โอเค
เออ
สรุปนี่คือรายการปากต่อปากนะคะ
อืม
แต่เอาเพื่อนซีมาคุย
อ
อ๋
จ่ริงๆ
า
อ
แล้วเนี่ยหนูต้องสัมภาษณ์พวกพี่
อืม
เพื่อนซีกี่ปีแล้ว
โอ้โห
ตายแล้วพูดไปกูก็แก่ทันทีเลย
จริงๆนานมากเนาะ
เกิน20เพราะว่าจัดวิทยุอ่ะ8ปีอยู่กับมึง8ปี
แต่ว่า อ่า
มีลูกลูกกู11
อ่าฮะ
แล้วก็เป็นเพื่อนก่อนหน้านั้นอีกก็เกิน20
เดี๋ยวนะเป็นเพื่อนกันก่อนน่าจะเป็นดีเจใช่ป่ะคะ
ไม่ตอนเป็นดีเจฝึกหัดคือรู้จักชื่อเสียงเรียงนามของบอย
อืม
ฌาฆฤณเนี่ยตั้งแต่อยู่สงขลาตำบลบ่อยางจังหวัดสงขลาอยู่แล้ว
พี่อยู่จังหวัดเดียวกันไหม
จังหวัดเดียวกันแต่ไม่
อ่าใช่
อ๋อ
รู้จักกันตอนอยู่ในจังหวัด
ได้ยินในชื่อกัน
แปลว่าเขาดังตั้งแต่เด็กๆเลย
นี่ดังกว่า ถ้าจะว่าแล้วถ้าจะว่าแล้ว
อยากจะเมานิดหนึ่งใครไม่รู้จักนานาไรบีนา
ยังไง
อืม
ไม่ได้เลยนางเป็นตัวท็อปตัวตึงของจังหวัดสงขลาณช่วงเวลา 90ยุคนั้น
เรื่องอะไรบ้าง
ก็แบบว่าขับรถเร็วๆ
อ่า
test รถตามถนนต่างๆแบบเบิ้
อันนั้นนั่นนั่นนั่น
เพราะว่าถ้าเกิดเคยเห็นว่าพี่นานาคือนักแข่งรถ
ลรถอะไรอย่างเงี้ย อ่
ใช่ค่ะ
ถูกไหมคือแบบเด็กสาวเท่เลย
า
อืม
อ่าฮะ
ยุคนั้น แล้วถ้าเป็นพี่บอยนี่คนจะรู้จักในฐานะอะไร
ก็แค่เด็กนักเรียนโรงเรียนแบบชายล้วนท่านหนึ่ง
อ๋อแค่นั้นเบาๆซอฟๆ
ใช่นั้นแต่ก็รู้จักบอย
นี่ กูอวยมึงหนักมาก มึงไม่ตอบแทนกูสักหน่อยเหรอแบบเป็นนักกิจกรรมเป็นคนนำเชียร์เป็นคนที่แบบว่าเออพอพี่บอยเดินมานี่แบบทุก
เออเออเออ
เออเออเออ
คนต้องแบบ
เออ
เออ
รู้จักอะไรอย่างเงี้
เออ
เออเออมึงก็ดังแหละ
ย เออดัง
เออ
เออดังดังแล้วหลังจากนั้นก็เลยแบบไม่คิดไม่ฝันว่าวันวันหนึ่งอ่ะจะได้มาเจอมันที่คลื่นวิทยุ
ดัง อ่
อืม
เพราะว่าเขาเพิ่งเข้ามาอยู่กรุงเทพ
า
อืม
จากดีเจหาดใหญ่ขึ้นมาพัทยาภูเก็ตก่อนภูเก็ตมาพัทยาไต่เต้ามาเรื่อยๆๆๆจนมาเป็นอยู่ในกรุงเทพ
ภูเก็ตพัทยา
วิสุดนะโดยการเป็น
อ่า
อาชีพเดียวใช
ดีเจตลอดเลย่อ๋อ
เพราะว่าอาชีพอื่นไม่ได้ขายหน้าตาเองก็จะยากขายเสียง มันก็เลยเอาดีด้านนั้นเลย
เรียกว่าเป็นการร่วมงานคือผู้ชายคนนี้คือคนแรก
ใช่
ใช
เลย
คนแรกเลย่ที่ร่วมงานแล้วก็แบบคือต้องอยู่กับมันทุกวันอะนึกออกไหมจะอกหักรักคุดแฟนทิ้งทุกอย่าง
อ๋อ ทุกเหตุการณ์อยู่ด้วยกัน
ทุกเหตุการณ์อยู่ด้วยกันหมด
ร้องไห้หัวเราะด้วยกันมาตลอด
ครบหมดโหเรื่องเยอะมากเมื่อไหร่มึงจะเลิกคบกับกูกู
จริง
ก็นั่นแหละสิพี่ก็งงเหมือนกัน
ยังไม่รู้เลย
เลิกไม่ได้เพราะอะไรรู้ไหมหนูได้ข่าวมาว่าจริงไหมที่เขาเป็นเพื่อนรักสาย support คือ support ทุกเรื่อง
ก็ support ซึ่งกันและกันอันนี้พูดก่อนวันไหนมัน
ค่ะ
down กูต้องฉุด
เออเออ
มีเหมือนกันโอ๊ยลงวิดีโออะไรอยู่ริมหน้าต่างไม่ได้ไม่ได้บอยมึงไม่ได้ก่อนเวลาเรา down แล้วก็พี่บอยกูจะร้องไห้มึงรับโทรศัพท์หน่อย
เออ อืมเรื่องไหนที่หนักที่สุดที่เราเคยแบบต้องช่วยกันว่าแบบเฮ้ยช่วยกูเรื่องนี้หน่อย
อ่า
เรื่องนี้แย่ว่ะอะไรเงี้ย
ถ้าพี่บอยอ่ะก็จะเป็นเรื่องแบบการงานการตัดสินใจเรื่องงานจุดเปลี่ยน
อืม
เป็นคนที่แบบค่อนข้างจะแบบ
อืม
เออ
อ่อนไหวกับหลายสิ่งหลายอย่างมากเห็น strong strong แบบนี้เป็นคนที่แบบนิดๆหน่อยๆขี้นอย
อืม อ่อนไหวมาก
อืม
เออ
คือรู้ตัวด้วยนะว่าเป็นโรคขี้นอยและคนที่จะมาแบบว่าปลอบแล้วก็แบบให้กำลังใจหรือว่าฉุดขึ้นมาได้เนี่ยต้องเป็นอีแม่นางจะเป็นคนที่มีวาทศิลป์ในการพูดพูดแล้วมันเหมือนแบบโดนเม็ดคันอะ
อืม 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 <laughs> เออมันแก้ถูกจุดเออ
คันอยู่ตรงนี้คือเกาตรงนี้อะ ถูกจุดมาก
แล้วอย่างพี่นาต้องเราต้องช่วยเรื่องอะไรบ้างพี่บอย
เรื่องผัว
เรื่องผัว
คือนางเป็นคนที่แบบหลงสามีมากซึ่งเป็นสิ่งที่ดี
โอ
เออ้
นะ
๊ย
คือ
นั่นตั้งแต่แรกเลยไหม
ตั้งแต่วันแรกที่เจอกันจนถึงวินาทีนี้มีลูกสาวมีลูกชายแล้วก็ลูกสาวลูกชายก็จะโตเป็นหนุ่มเป็นสาวแล้ว
อ๋ออ๋อ เออ
หลงผัวตั้งแต่วินาทีนั้นจนถึงวินาทีนี้และสิ่งที่ทำให้นางไม่มีเรื่องอื่นเลยนะเรื่องงานเอ่ยเรื่องเพื่อนเอ่ยนางสามารถแก้ปัญหาได้หมดแต่เมื่อไหร่ที่แบบเรื่องสามีน้อยใจสามีแกทำไมเขาไม่ทำอย่างนั้นล่ะฉันอยากแค่ฟังคำนี้จากเขาแค่นิดเดียวฉันโอเคเลยทำไมเขาไม่พูดอะพี่บอยอะไรอย่างเงี้ย
เออเออ เออ เออ เออ
แล้วกูจะรู้ไหมวะเนี่ย
เออ
อยู่ดีๆก็มโนว่าผัวไม่รักบ้างผัวอย่างนั้นผัวอย่างนี้ไปเจอเวก็แบบอะไรเหรองง
เออเออเออผู้ชายไม่รู้เรื่อง
ไม่รู้เรื่องเลยอันนี้ไปไกลมากแล้วอะเวยังอยู่ที่แบบว่ายะลาอยู่เลยนางไปเชียงรายแล้วอะ
อืมเออ
มันต้องมีบ้างไม่งั้นมันไม่คลาสสิก
เออ
จะมาเอะอะแบบครูตลอดเวลาไม่ได้นี่กูก็กูครูมากนะมึงเข้าใจยัง
ยอมนางยอมนาง
ได้ข่าวว่าตอนแรกเลย ได้พี่เวมาเพราะเป็นสายอ่อยจริงไหม
ชอบก็คือบอกเลยเล่งแล้วเล่งแล้วตัวนี้ฉายเลยฉายเลยมั่นคนนี้ฉายเลย
อืม
คือเล็งเลย
คราวนี้อยากรู้ว่าพี่เวเขาหมายตาด้วยไหม
ไม่
ไม่
หรอ
ของเวเนี่ยเราสองคนชงกันเองเนาะคือต้องเล่าให้ฟังนิดนึงว่าเวลาสัมภาษณ์เนี่ยพี่บอยกับพี่นานาเนี่ยจะนั่งประจันหน้ากันอย่างเงี้ยอย่างซานิกับพี่บอยเนี่ยนั่งประจันหน้ากันแล้วก็มีไมค์
อ่ะ ค่ะ อืมอืม
และศิลปินอยู่ตรงนี้เพราะฉะนั้นเราจะไม่สามารถพูดหรือนินทาศิลปินได้เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะทำก็คือเขียนก็เขียนเลยแกเขาน่ารักดีเนาะ
อืม อ่าอ่าอ่า โอ้ ย
แล้วก็ส่งไป
เออ
นางก็อ่านนางก็ตอบกลับมาว่า ก็ดีเนาะอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
กูว่าเขามองกูว่าเขามองกูว่ากูบอยก็บอกกูว่าไม่
มัน ตัวกูว่าไม่นะมึงอีนี่ก็ม้วน
เออ
ม้วน แล้วก่อนจัดรายการนะข้างล่างที่ตึกช่อง3อ่ะมันจะมีร้านซาลอนหรือว่าร้าน
อ่ะแล้วมึง
barber อยู่ร้านหนึ่งร้านซาลอน ลงไปม้วนผมก่อนขึ้นมาสัมภาษณ์ศิลปินปกติเอะอะคือหน้าไหนหน้านั้นคือสัมภาษณ์แบบนะ
เออ แต่ถ้าเป็นคนนี้ไม่ได้
ลงไปม้วนผมค่ะแม่
เออเออเออ
มึงจะม้วนผมทำไมวะ
เออ
กูสระด้วยสระด้วยสระใดในเวลาครึ่งชั่วโมงกูทำแบบอุ๊ยการันตีด่วนนะวันนี้พี่ต้อง
สระผม
สวยงามพอดี
ต้องสวย
เพื่อจะสัมภาษณ์ศิลปิน
พอดีเป๊ะ
ต้องเด็ดศิลปิน
ใช่
เออ
แล้วประมาณนั้น
เออ
ใช่สวยเผ็ดเด็ดศิลปินนานาไรบีนา
เออ เออ
แล้วก็เด็ดได้จริงด้วยแต่ว่าตอนนั้นเขาก็
หรอ
เขามีแฟน
เขามีแฟน
ฉันก็มี
อุ๊บ
เออ
มันก็เลยเป็นช่วงที่แบบอ่ะก็แค่ทักทายกันผ่านไปอะไรอย่างงี้จนแบบสุดท้ายไปเจอกันอยู่ปีหนึ่งก็ครั้งนี้ฉันไม่ได้แบบว่ารู้สึกอินเขาเหมือนเดิมแล้วเพราะช่วงนั้นกำลังมีปัญหาทั้งเรื่องความรักด้วยทั้งเรื่องแบบไปแข่งรถต่างๆคือมีปัญหาชีวิตหลายอย่างเขาก็ว่าเอ๊ะนางคนนี้ฉันเจอทุกปีกรีดการ์ดดีดาฉันตลอดพี่เวเขาเล่าให้ฟังนะแต่พอเจอปีนั้นทำไมมันแบบ
อื ม เออ เอออืมอืม อืม เฉยไง
มันเฉย
โอ้นางชอบคนแบบไม่แคร์ไม่ใส่ใจ
น่าค้นหา
เออเออ
เอ๊ะทำไมเปลี่ยนไปอย่างนี้
เออ เออ
หลังจากวันนั้นเขาก็เลยให้ผู้จัดการเขาอะไปหาเบอร์ฉันมา
อุ้ย
สวยเนาะสวยเนาะ
เอาเทคนิคไป
ก็ถ้าเราหยิงตั้งนานแล้วเราก็ได้นานแล้วพอดีแต่ก่อนหน้านี้ไม่ได้ยิง
ลืมไป
ลืมยิงไป
เอาใหม่นะทุกคน
ต้องฝึกแบบมีเล่นตรงเล่นตัวไม่มองกันบ้างก็กลายเป็นว่าได้คุยกัน
ได้คุยกัน
อ่าฮะ
คราวนี้มีผัวลืมเพื่อนไหม
ตัวหายแต่ว่ายังโทรคุยกันอะไรอย่างนี้
ยังโทรคุย มีปรึกษามีอะไรอย่างนี้
คือตอนแรกอะนะก็มาปรึกษาเอ๊ะแกเขาจะเจ้าชู้ไหมเขาจะแบบนี้ก็หนักใจ
อืม อืม
แบบเออฉันก็ว่าอยู่นะฉันเอายังไงดีวะนะฮะผ่านไป2 วันอยู่ที่เสม็ดด้วยกันแล้ว
อันนี้คู่เขาสำเร็จเลือกคู่ให้พี่บอยบ้างไหมอะ
บ่อย เลือกให้เลิกมั่ง
<laughs> ไม่ได้เลือกให้รักเหรอเลือกให้เลิก
เลือกให้ เลือกให้เลิกเพราะบางทีอินี่เป็นคนตัดสินใจอะไรไม่ได้
อืม
อืม
เป็นคนว่นเวอร์เป็นคนไม่ชึบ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 
อืม
ใช
นี่เป็นคนชึบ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 เคลียร์ชัดเลยว่าเอาไม่
่
อืม
เอาไม่เอาเลิกแบบ
เออ
คือไม่รู้สึกว่ามันต้องเสียเวลากับอะไรที่ไม่ใช่
อืม
อ่า
นี่เขาจะยอมเสีย
เออ
ยอม
ขับรถไปไกลกลับมาบ้านเขากลับมาอะไรอย่างเงี้ยโอ้ยมึงแบบติดกันกี่
เออ
เออเออเออ
รอบแล้วมึงก็ยังให้อภัยโอ้ กูไม่ใหม่
ยื้อกันไปยื้อกันมาอืม
ก็ต้องเคลียร์นางออกมาจากจุดนั้น
อืม
อืม
เพราะถ้าไม่มีใครดึงก็ไม่ดึงตัวเอง
อืมเป็นเพื่อนกันมาเนี่ยอยู่แบบทุกสถานการณ์ด้วยกันไปเที่ยวก็ไปด้วยกัน
จริง
ไปด้วยกัน
ตลอด
อืม
ต่างประเทศเนี่ยไปด้วยกัน
ไปค่ะขาดพี่บอยไม่ได้
วีรกรรม
โอ้ย เยอะมาก
โอ้เยอะมากเลยอ่ะ
ยิ่งช่วงหลังเรามีสมาชิกใหม่ที่แบบว่าเกาะติดพี่บอยเอาไปเป็น member แล้ว
อ่าฮะ
อ๋อ
คืออีเจนี่เทียน
ไปด้วย
แย่งกูแย่งกูค่ะ
อ๋อ
อันนี้คุณเจนนี่นะฮะคือเป็นครั้งแรกที่แบบไปเที่ยวด้วยกันแล้วก็นอนห้องเดียวกัน
ค่ะ อืม อืม
นะฮะไอเราก็แบบเออเขาก็ผู้หญิงเราก็อ่ะเขาเป็นผู้ชายเนาะมันก็ต้องแบบว่ามีสเปซกันนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยก็เข้าห้องน้ำพอออกมาปุ๊บก็เจอคุณเจนนี่ในร่างเปลือยเปล่าแบบ100%ก็แบบแล้วคนที่เขินคือใครคือฉันเขินแล้วหันมาฮะลุงบอยเออลุงบอยจะเข้าห้องน้ำอาบน้ำเออไปตรงนู้นสิแล้วนางก็จัดการ
อ่า อืม เรา เออ
เรื่องของนางหน้ากระจกต่อฉันก็แบบอุ๊ยเหรอ อย่างนั้นใช่ไหม
เราก็เลยเปลือยออกมาบ้าง ไม่ <laughs>
<laughs>
คราวนี้ไม่รู้ใครจะตกใจใครก่อนเลยตอนเนี้ย
พอหลังจากนั้นมาอีกทริปสองทริปก็เออเออเรื่องของมึงแล้วกันมึงจะแก้มึงจะถ่างมึงจะยองมึงจะอะไรก็เรื่อง
เออ
เรื่องของมึงละ
ของเธอแล้วกันอะไรอย่างเงี้ย
อืมแล้วอย่างที่นานามีวีรกรรมไหม
ชอบด่าเพราะว่าเวลาเดินทางเนี่ยนางก็จะมีแค่กระเป๋าใบเดียวก็ขึ้นเครื่องได้
อ่ะใช่
ค่ะ
แต่ว่าพี่บอยน่ะมันไม่ได้เพราะ
อืม
อ๋อ
พี่บอยมีของเหลวเกิน100ซีซีทุกครั้งที่มีทริป no
เพราะว่าผมที่ได้มานั้นมันต้องใช้สเปรย์
ต้องใช้สเปรย์ <laughs> ถ้าเกิดว่าทริปนั้นไม่มีสเปรย์คือไม่ไป
เออ เป็นไง
ไม่ไป
ไม่ไปเด็ดขาดอะไรก็ได้สเปรย์ฉีดผมต้องมี
<laughs>
นี่ก็แบบเป็นประเภทแบบฉันเป็นผู้หญิงฉันเสื้อผ้าตัวเล็กๆ
อืม
ลุยนี่ แบกก็จบเลย
carry on จบ
ใช่
อ๋อ
วุ่นวาย
มันไม่ได้จริงๆนานาคือชีวิตอยู่ได้ทุกวันนี้ก็เพราะสเปรย์ฉีดผมจริง
เออ ต้องใช้ เออ
ต้องโกยฟาร์มผมขึ้นมา
เออ อ่า
ๆใช่ต้องยีต้องโกยต้องหลายสิ่ง
ทำทุกวิถีทาง
เออแต่นะช่วงนี้ก็คือได้มาเจอกันบ่อยขึ้น
บ่อยถ่ายรายการบ้างล่ะไร้สาระบ้างล่ะไลฟ์
เออ
ไลฟ์ขายของบ้าง
ขายของบ้าง นัดเจอร้านกาแฟถ่ายคอนเทนต์อะไรอย่างเงี้ย
เออ
ถ่ายรูปถ่าย
ขายของ
ถ่ายรูป
รูป
คือขายอะไรคะ
ก็มีขาย product ของตัวเองก็ต้องเรียกพี่บอยมาช่วยคือเวลาทำอะไรมันเหมือนถ้ามีมันก็คือแบบ
อ๋อ
ไว้มั่นใจ
สบายใจ
อะไรอย่างนี้
แต่หนูได้ข่าวว่า product ล่าสุดก็ชื่อ
ก็ หัว
ปรบมือ
ลงไหมล่ะตบมือสิจ้ารออะไร
ได้เอามาไหมอยากเห็นน่ะอันนี้คืออะไรคะแม่เล่าให้ฟังหน่อย
Way Up
เออ
เออ
คือจริงๆแล้วเนี่ยเราก็มีธุรกิจหลาย ๆ อย่างไม่ว่าจะเป็น Never Say Cut เอยเด็กเท่เอย
ค่ะ อืม
มี Land of Us เอยเราก็ทำอยู่ก็เยอะอยู่เนาะ
ค่ะเยอะมากค่ะ
<laughs> อยู่มาวันหนึ่งเนี่ยพี่เวย์เขาบอกว่าเฮ้ยเราอยากมี Product สักอันหนึ่งพี่ เป็นของบ้านเรา
อืม
ทำอะไรกันดี นั่นความคิดเขานะ
อืม
ผัวคิดเมียทำไอ้ต้อง
เอ อ
ใช่
ยอมรับนะ
ไอเดียผัวไอเดียผัว
เก
อ่ะ
อืม
๋
แล้วนางก็เลยบอกว่าเออถ้าอยากทำอะไรอ่ะไอ้ไม่อยากทำที่มันแบบไกลตัวเราเขาก็เลยนั่งดูในชีวิตประจำวันเขาจนเขาผ่านกลับมา2
อืม
อาทิตย์เขากลับมาบอกว่า เราทำวิตามินซีกันเถอะ
ๆอ่
อืม
เพราะว่าเขาได้
า
analyze แล้วว่าในชีวิตพวกเรา 4 คนพ่อแม่ลูกเนี่ยรวมถึงคนที่บ้านด้วยเนี่ยทานมากที่สุดคือวิตามินซี
อืม
อืม
แต่เราทำไงดีให้วิตามินซีมันไม่มีน้ำตาล
อ่
อืม
เพราะนางเนี่ยเป็นคนทานอะไรที่หวานไม่ได้เลยเพราะนางเป็นคนชอบหวาน
า
อืม
อันดับที่ 2 ใส่วิตามินซีไปแบบเต็ม
อืมคือพอมันเป็นชง
อ่า
ๆใช่
คล้ายๆกับน้ำผลไม้มันเลยกินง่าย
ถูก ใช่
ใช่
เออพี่บอยได้ชิมยังคะ
แน่นอนอยู่แล้ว คือชิมมาก่อนก่อนที่มันเป็น tester ก่อนตอนที่แบบเริ่มต้นแล้ว
แล้วก็มาเรื่อยๆ
อ่าอ่าจุดเริ่มต้น
พัฒนาสูตร จนแบบเสร็จเรียบร้อยแบบนานาก็แน่นอนว่าอ่ะส่งมาให้เพื่อนลองชิมดู
อื
เฮ้ยมันได้ผลจริงๆนะ
มอืม อืม
อย่างแรกก็คือว่าเวลาออกกำลังกายเยอะๆกลางแจ้งอ่ะผิวมันจะแห้ง
ใช่
อืม
เพราะมันสูญเสียน้ำแล้วแดดบ้าง
เอาถูก
outdoor เนาะ
จริง
ค่ะ
อะไรเงี้ย แต่พอแบบดื่มเข้าไปอย่างต่อเนื่องหนึ่งคือมันอร่อยแล้วล่ะมันกินง่าย
อืมอืม
อืม
แล้วเห็นผลจริงไม่ได้มโน
อืมอืม
รู้สึกว่าผิวมันชุ่มชื่น มันมีความแบบกระปรี้กระเป๋ามันเหมือนแบบ way up จริงๆอ่ะมันรู้สึกได้จริงๆต้อง
อืม อืม
ว่ามันสดชื่น
ลอง
แล้วสำหรับหนูอะหนูรู้สึกว่าวิตามินซีเนี่ยเป็นอะไรที่แบบจำเป็นที่จะต้องทานทุกวัน
ขึ้น เออ
และร่างกายมันสามารถขับออกได้ถ้ามันเกินเพราะฉะนั้นคุณไม่ต้องกลัวเลยร่างกายมันจะขับออกทางปัสสาวะ
ถูก
อ่า
เองโดยอัตโนมัตินี่คือเป็นแบบทางการแพทย์
ถูกต้อง
อ่ะ
ใช่
เพราะฉะนั้นวันนี้หนูยังไม่เคยลองชิมเลยหนูจะลองชิมดู
หนูต้องลองค่ะแม่
โอเคโอเค
แล้ววิ
แล้วมันชงง่ายเห็นไหมมันละลาย
ละลายง่าย
อ่
เลยอ่ะ
มาก
าวิหอมด้วย
เหมือนทานน้ำส้มเลย
ใช่ใช่
แล้ว
นี่ไม่เคยทานส้มนะแต่เขาบอกก็เลยพูดตาม เลย
สัมผัสแรกสัมผัสแรกอยากรู้อยากรู้
น้ำส้ม
เห็นไหม
อืม
เหมือนน้ำส้มผลไม้ไหมเหมือนน้ำแบบน้ำส้มที่แบบ
ไม่มีน้ำตาลจริงๆเหรอพี่
0%
เห็นไหม
เลิศว่ะ
ใช่แล้วจะบอก
แล้วความหวานนี่มาจากอะไรอ่ะแม่
เป็นสารสกัดจากธรรมชาติทั้งหมดและใครอยากทานหวานแบบหวานแบบไม่รู้สึกผิด
อืม
ก็จะได้ทานได้เลยไม่ต้องคิดมากเฮ้ยเดี๋ยวอ้วนหรือเปล่าวะอะไรเงี้ยอีกอย่างที่สำคัญที่เราตั้งใจมากที่จะใส่ตัวนี้เข้าไปเขาเรียกนูทริมินซี
เออ อืม
อืม
ไอ้นูทริมินซีเนี่ยคืออะไรมันคือสารสกัดนำเข้ามาจากอเมริกา
อืม
ตัวนี้มันเป็นตัวที่เราใส่เข้าไปในวิตามินซี Way Up เพื่อที่จะไปผลักดันเซลล์ของเราพอมันเข้าไปปุ๊บใช่ไหม
ค่ะ
มันไปทำให้เซลล์ของเราเฮ้ยตื่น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 ทำงานทำงานทำงาน
อืม
เพื่อสร้างภูมิต้านทานเนี่ยบอกตรงว่ามันมากกว่าวิตามินซีทั่วไปอ่ะ12 เท่าแล้วก็ที่สำคัญคือคุณสามีเนี่ยก็คิดถึงชาวมุสลิมทุกคนด้วย
อ่า
อืม
ต้องบอกว่าตัวนี้ฮาลาลนะคะทานได้เรีย
อ่าทาน
อ๋อ
บร้อย
ได้
มุสลิมทานได้
ใช
้
สำหรับคนที่แบบรักสุขภาพจริงๆอันนี้คือเขาเลือกมาให้แล้วเพราะฉะนั้นวันนี้มาถึงที่นี่ค่ะ
อืม
ใช่โปรโมชั่นมันต้องจุกจุก
มาแล้ว มันต้องจุกๆค่ะ
ช่ำๆเออ
จัดไปเลยค่ะ
ฉันชอบตอนพูดอะไรแบบนี้
เออ
ฉันรู้สึกชอบมากเลยอ่ะฉันดีใจมากเลยอ่ะอยากบอกว่าวันนี้โปรพิเศษสำหรับรายการนี้เลยนะคะเอาแบบจุกๆเลยนะ
เออ
อ่ะ
วิตามินซี Way Up ของเรา4 กล่อง วันนี้ให้ไปอีก 5
ว้าว
เป็นเท่าไหร่
เก้า
9 9 กล่องปกติมัน 3,510 บาท
อ่าฮะ
ราคานี้ไม่ขายโคตรเชย 9 กล่อง 1,500 บาทค่ะ
โอ้โห
เฮ้ย นี่พยายามจะหารนะให้ได้กล่อง200ไม่ถึง200กล่องนึงอ่ะกินเหอะโทรไปที่ไหนคะ
และ โทรมาที่
ครับ
0950079547 ค่ะ
ส่งฟรีไหมส่งฟรีไหม
ตอนนี้ฟรีค่ะ
โอ้โห
ตอนนี้นะคะย้ำว่าตอนนี้นะเพราะฉะนั้นรีบสั่งซื้อกันได้นะคะโปรกี่ชุด
คือจะให้เยอะก็ไม่ได้เนาะมัน 1,500 9 กล่อง ขอแค่ 200 ชุดได้ไหม
มันก็ โอเค
200 ชุดแรก
เนาะ
200ชุดแรกนะ
โอ
200
คะ
เค
ชุดแรกนะคะ
add ไลน์มาที่
Way Up Official ได้เลยค่ะ
ค่ะแล้วก็มีสแกน QR code ที่หน้าจอได้เลยจะง่ายที่สุดเลยนะคะ
QR code ใช่
อ่าฮะ
ใช่ค่ะ
อันนี้เป็นการแนะนำจริงๆคือไม่ได้อยากให้รู้สึกว่ามาขายของแต่ว่าบ้านเขากินกันอยู่แล้ว
ถูก
อืม
ก็เลยทำตัวนี้ขึ้นมาพอทำตัวนี้ขึ้นมาเราก็รู้สึกว่าเอ้ยทำไมฉันต้องทำกินแต่ตัวเองล่ะเอาขายได้ก็ขาย
ถูกแล้วก็เรารู้สึกว่าเราจะทำอะไรก็ตามอ่ะคือเราต้องเลือกเพราะมันเป็น Product ที่ represent บ้านเราด้วย
เข้าใจมาก
เราอยากให้ทุกคนรู้สึกว่าเราอยากส่งต่อสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงให้กับทุกคนอันนี้จริงๆจากใจเลย
เอาล่ะเรียบร้อยแล้วเรื่องของของเราเมาส์ผัวเมาส์เพื่อนคนนี้ก็ผ่านไปแล้ว
อืม
เพื่อนที่เหลือมั่ง
ไม่ตายแล้ว
โหเยอะมาก
พวกมันจะว่ายังไงกันบ้างว่าบอยงานนี้
โอ้มาถึงตรงนี้แล้ว
เออ
ไม่ทันแล้วล่ะ
ฉายาแต่ละคนใครได้ฉายาว่าอะไรบ้างอย่างเริ่มพี่บอยก่อนพี่บอยได้ฉายาอะไร
น้องก้อย
น้องอะไรนะ
ว้ายแกจะเล่นมุกนี้เลยใช่ไหม
น้องอะไรนะน้องอะไรนะ
<laughs> น้องก้อย
น้องก้อยทำไมเป็นน้องก้อย
ก็เกิดมาชื่อก้อยชื่อก้อยสิงเกียรติพอเข้าในเมืองเปลี่ยนชื่อบอย <laughs> ไม่สบายบ่อย
เออ
ป่วยบ่อยเปลี่ยนชื่อ
อ๋อ
พระดูไม่ดีเปลี่ยนเป็นบอย
เป็นชาครีนเออ
ชาคริน
อ่ะฝั่งนู้นน้องก้อยฝั่งนี้
อีเตี้ย
อ่า
อันนี้ไม่ต้องมีแบบไม่ต้องบรรยายต่อเลยบอกแล้วว่านางสวยสวยแค่หน้าหุ่นค่อยว่ากันอีกที
เออ
เออ
พี่เจนนี่
มีเจี๊ยบไง
เจี๊ยบ
เจี๊ยบเออทำไมได้ชื่อเจี๊ยบ
เจี๊ยบนี่มันมาพ้องกับจริงอ่ะเวอ่ะเราจะเรียกว่าจอน
เพราะอะไรอ่ะ
<laughs> ก็งงเหมือนกันเออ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 
ไม่คือแบบ คือมันไปเมืองนอกกันเว้ยแล้วก็แบบเหมือนกับเจนี่เวย์มันดูแบบอุ้ยฝรั่งมันก็ล้อกันเองสองคนนี้เป็นพี่น้องที่ซีกันแล้วด่ากันตลอดเวย์ก็เลยแบบมึงไงอีเจี๊ยบ
เออ เออ
ก็มึงไงอีจ้อนอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบเป็นเจี๊ยบจ้อน
อ๋อ ทุกวันนี้ไปกินข้าวกับพี่เจนนี่บ่อยไหม
เมื่อคืนเพิ่งกินเลย
อืม
อืม
เมื่อวานกินมากกว่าเต้าหู้
อืม
เมื่อวานเริ่มกินมีปลาบ้าง
อ๋อ
เอาเริ่มแล้วเหรอโ
แล้วพอเรา เ
ไม่เพราะ
อ้
ริ่ม
ว่าหนูสัมภาษณ์พี่เจนอะ
ข่าวดีมากเลยอ่ะ ปวดหัวมากเวลากินข้าวกับนางอ่ะคือนางเป็นคนที่แบบเราก็เข้าใจว่านางแบบรักสุขภาพ healthy เลือกกิน
เขา strict ใช่
แต่นางอ่ะก็ยังมีความโหยความหิวแบบมนุษย์
ทั่วไป
สามัญชนทั่วไป
เออ
เรากิน
นางก็อยากจะสั่งมา
เออ
สมมตินะสมมติกูเป็นอีเจี๊ยบ
เออสมมติว่าอันนี้นะเป็นเค้กเนาะ
กูอยากกินกู
เออ
เค้กเนี้ย
เป็นอีเจี๊ยบ มึงดูอยู่ใช่ไหมเจี๊ยบ
อืมใช่อ่ะดู
กูกินแล้วนะ
เออเออกินโชว์
ดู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 
อ่ะ อ่ะมึงไปเจี๊ยบ
อ่าฮะ
เตี้ยมึงกินสิ
กินกินสิแก อร่อยไหมหวานปะมันแบบว่า
อืม
มีความแบบยัมมี่ไหม
อืมอืม
มันมีมันของเนยป่ะ
อืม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 
อร่อยใช่ไหม
ไม่หนูถามคำเดียวทำไมเขาไม่กินเองดู
อร่อยใช่ป่ะ <laughs> เข้าใจใช่ไหมแล้วทีนี้แบบเหมือนอย่างนี้เลยนะมองที่ปากเราด้วยนะเหมือนแบบกำลังลิ้มรสอิ่ม
เออ
มอง
ทิพย์อ่ะ แก
เหมือนเกินไหม
หวานไหม มันเนื้อมันมันใช่ไหม
เออเออ
อย่างเงี้ยมันดีใช่ไหมแกอะไรอย่างเงี้ยแต่
เออ
ออกไหมแก
ไม่แดกนะกูอะแดกอยู่
เออ
แล้วมันก็แบบเหมือนอิ่มทิพย์กับความรู้สึกที่มันได้ฟินที่เราได้อร่อยกับสิ่งที่นางสั่งมา
เออ เออ
ล่าสุดไปกินกันเป็นอาหารญี่ปุ่น
เออเออเออ
เออ
เออเออ
นางก็แบบอันนี้น่าอร่อยมากเลยนะ
ดูดีมาก
เออ
กุ้งเทมปุระ
เลย อ่ะ
ใช่มาเป็น
เออ
ทอดทอดทอดด้วย
เซต ใช่ก็คุยกันว่าอุ้ยวันนี้มากินของทอดเว้ย
เออ
ก็จะมีอาหารมีข้าวมีน้ำซุปซุปมิโซะแล้วก็มีสลัด
เออ
ที่เหลือตั้งติกเลยนิ่งสวย
เออ
แดกสลัดอย่างเงี้ย โอเครู้เรื่อง
ก็คือไปบ้านมันนะมันก็บอกว่าเออเนี่ยนะมึงกูกำลังทำบ้านใหม่กำลังจะเสร็จแล้ว
อืม อืม
อืม
เดี๋ยววันนี้พวกมึงมากันเนาะแล้วมึงก็ซื้อแก้วกระดาษมาด้วยเนาะแล้วก็ที่บ้านไม่รับไวน์แดงเนาะเดี๋ยวมันหก
อืม อืม เดี๋ยวมันเลอะ
แล้วก็เอ้ยพวกมึงโอเคไหมถ้าพวกมึงจะเอาจานกระดาษมาด้วยอ๋อได้แก้วกระดาษ
อืม
เออ
จานกระดาษใช่ป่ะมึงเอ้ยมึงจะโอเคไหมถ้าเรานั่งที่โรงรถ
เออ เออ
กูบอกเจี๊ยบไปบ้านกูเหอะ
ไม่เพราะเขาทำเองหมดเขาบอกว่าเขาไม่ได้ให้แม่บ้านทำเขาทำความ
ไม่มี
ทำเอง
สะอาดเอง
เป็น
เช็ด
หมดเออ
ผู้หญิงที่ไม่มีแม่บ้าน
เอง
ทำทุกอย่าง
อืม
ทำทุกอย่างเอง
ทำทุกอย่างเองอันนี้เป็นภาพที่เราไม่ค่อยได้เห็นและ
ใช่
ใช่
ไม่คิดว่าเขาจะทำจริงๆ
ใช่
เคยไปบ้านนางครั้งหนึ่งแล้วปวดห้องน้ำ
เออ เออเออ
แล้วกลัวมาก
โหมึงเข้าได้เหรอมันให้มึงเข้าเหรอ
กูยอมอดไปเข้าปั๊ม
ไม่กลัวไปทำของเขาสกปรกเออ
ใช่กลัวจะแบบว่าอย่างโน้นอย่างเงี้ยเอางี้ละกันแกเดี๋ยวฉันขับรถไปข้างนอกแป๊บหนึ่งนะไม่ได้บอกด้วยอะไรนะปวด
เออ เออ เออ
เข้าปั๊มไม่กล้าเข้าที่บ้านนางกลัว
เกรงใจเกรงใจ
เออ
เกรงใจ
แต่กับอีกคนนึงหนูก็ว่าคนนี้ก็รักษาหุ่นเหมือนกันพี่เอ๋พรทิพย์
อ๋อนางเอ๋
อ่า
ก็อย่างนี้เหมือนกันไหม
ไม่เอ๋กินเอ๋ยังอยู่ในโลกปกติอยู่
เออ เออ
อีห้อย <laughs> ไม่ต้องหา
เอเอห้อยเอเออหรือเอห้อย
เอ๋เอ๋ห้อย
เอ เอห้อยก่อนใช่ไหมแล้วค่อยเอออีก
เออเอ๋ห้อย
ทำไมมี
ทีหนึ่ง
เออ
เอ๋เอ๋อด้วย
นางเป็นคนแบบ
อ๋องเหรอ่
ไม ค่อยทันอ่ะเหมือนแบบ
คือเล่าอะไรไปนะเดี๋ยวพี่ว่าเดี๋ยว
ขำเสร็จไปแล้วอะขำเสร็จไปแล้วแต่
เออ
เออ
เพิ่งจะขำอย่างเงี้ย
เออ
เออใช่ใช่
มันจะ
อ่
เป็นทรงนั้นเป็นทรงนั้น
ขำค่ะแม่
ามีใครอีกมีใครอีกมีพี่พอลล่า
พอล่าก็จะเป็นแบบเขาคุยกันมาสมมติในแชทใช่ไหม
อืม
คือดูแล้วเอ๊ะมันมีสมมติว่าจำนวน6คนก็อ่านครบแล้วเนาะ
เออ
ก็ไม่เห็นจะมีพูดอะไรก็ยังไงเหรอแล้วคนแรกนะที่พูดคือใคร
<laughs> อ่านไม่ทัน
กูว่ามันก็อ่านมาตั้งนานแล้วนะ
เออ
ทำไมคือต้องเริ่มใหม่เลยเหรอคนนี้ก็เป็นผัวคนนี้เลิกกับคนนั้นแล้วคนนี้ได้คนนี้อะไรอย่างเงี้ยเป็นเรื่องปกติที่ต้องอัปเดตนางไม่ค่อยทันเหมือนกัน
เออ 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 เออฉายามีไหม
เออ
เรียกมันพันลภาเพราะว่าเขาชื่อจริงๆเขาชื่อพันลภา
พอลล่าก็คือพลภา
ใช่ นั่นแหละ
พี่วุ้นเส้น
วุ้นเส้นเป็นคนที่มีความสามารถพิเศษมากคือสามารถทานยังไงก็ตามมึงตัวเท่าเดิม
แต่เข้าห้องน้ำนานมากนะ
เยอะ
เข้าไปกินหรือเข้าไปทำอะไรในห้องน้ำ
เขาท่อตรงไหม
คิดว่าเพราะว่าเคยไปฮ่องกงด้วยกันสองคนเก่าเอ้ยจะมีแบบ
อืม
friendship ที่ดีเราจะไปด้วยกันปรากฏวุ้นบอกมึงกูขออย่างเดียวแล้วเราเปิด2ห้องได้ไหมบอกเอ้ยทำไมมึงรังเกียจกูหรอทำไมต้องเปิด2 ห้องเปล่าอีกห้องเราไว้
เออ เกรงใจเพื่อน
เกรงใจเพื่อน
เดี๋ยวแบบว่าจะมึงปวดพร้อมกูมึงตายแน่เพราะว่ากูเข้านาน
เออ ใช่ นานเป็นชั่วโมงคือแบบว่า
หรือเขานั่งรอปวด
สำลักน้ำลาย
น้ำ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 เปล่าน้ำเปล่า
เอากินเวอัพกินเวอัพกินเวอัพขอน้ำหน่อย เห็นไหมอันนี้คือเป็นแบบกฎแห่งกรรมนะฮะนินทาเพื่อนแล้วก็จะมีอาการแบบนี้
กูว่า อีวุ้นด่ากูอยู่เนี่ย
ให้นางตั้งสตินิดนึง
อ่า
รู้ไหมคะ เอา you want to เอาคืนด้วยอีกลูกกู
อ่า
ก็เวอัพมันอร่อยนะลูกเนาะ
อ่าพี่หนิงปณิ
หนิง
จะแม่ขาลุยไงแก
ลุยทุกเรื่อง
บู
โอ้ยอย่าไปมีเรื่องกับนางนะบอกไว้เตือนไว้ก่อนเลยนะ
มีฉายาไหม
ไอ้แห้งมันตอนนั้นมันแห้งอยู่
ใช่ใช่ตอนที่เราทำรายการไอ้ที่โทรไปอำอ่ะที่โทรไปแบบไอ้แห้งของคุยกับคุณแห้งหน่อย
เออ
คือนานาตั้
ใช่แล้วนางก็จังจะวีน
งชื่อเพื่อนไอ้พวกนี้ตามฉายาในโทรศัพท์แล้วเราก็แกล้งมันครั้งหนึ่งก็คือแบบว่าให้เด็กร้านกาแฟโทรบอกว่าโทษนะคะคุณแห้งพอดีว่าคุณนานาลืมโทรศัพท์ไว้
อ่าฮะ
เออ
อืม
อีนึกใจอีมิมชื่อกูแห้ง
สรุปมึงเมมกูว่าแห้งใช่ไหม
พิมพ์ว่าแห้ง
ประมาณนั้น
ประมาณ
แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยมันนั่งกันอยู่สองคนนี้อยากบอกอะไรกันและกัน
ไม่ก็อยากจะบอกบอยว่าจริงๆแล้วเนี่ยคืออยากให้นางมีเพิ่มอย่างเดียวเลยที่สำคัญมากถ้าพี่บอยเพิ่มอันนี้ขึ้นมาในชีวิตพี่บอยนะพี่บอยจะมีความสุขขึ้นมาอีกอย่างน้อย
อืม อืม
อืม
50% เพิ่มความชื่นชมในตัวเองชื่นชมว่าฉันมาขนาดนี้ฉันเก่งขนาดนี้แล้วฉันดีจังเลยภูมิใจในตัวกูว่ะ
อืม
อือหือ
ถ้าพี่บอยพูดแบบนี้ทุกวันแล้วก็ให้เชื่อในสิ่งที่จริงๆเพราะว่าเรายังเชื่อ
อืม
แล้วทุกอย่างที่บอยจะเดินไปข้างหน้ามันจะทั้งเพิ่มความมั่นใจเพิ่มกำลังใจให้ตัวเองมึงไม่ต้องโทรหากูบ่อยๆด้วย
อือหือ
เพราะว่าพี่บอยคือคนคนนั้น
อืม
ที่ควรภาคภูมิใจในเส้นทางการเดินของชีวิตตัวเองมากๆ
ค่ะ
อืม
ก็อยากให้นางภูมิใจในตัวเองมากขึ้น
อืม
อืมเอาตบมือซีรออะไรกันอยู่ล่ะนางพูดดีนะเนี่ยจะร้องไห้ละ
แปลว่ามันโดนใจ
ไม่ต้องบอกว่าอยากจะขอบคุณนานาจริงๆที่อยู่ในทุกๆ moment ไม่ว่าจะเป็นสุขไม่ว่าจะเป็นทุกข์เป็นเหมือนแรงผลักดัน ของชีวิตของผู้ชายคนหนึ่งที่แบบว่าเราก็เดินทางมาคนเดียวในกรุงเทพเนาะอะไรอย่างนี้ก็อยากขอบคุณไว้ในรายการนี้ด้วยนะครับว่าที่ไม่พูดที่ไม่ได้แซงออกเนี่ยไม่ได้ไม่รู้สึกนะรู้สึกจริงๆว่าอยากขอบคุณมากๆที่อยู่ด้วยกันไม่เคยทิ้งกันเลย
แต่สำหรับหนูพี่สองคนเป็นคนที่เก่งมากเพราะว่าหนูมาเป็น AF เนี่ยคือพวกพี่ คือดังแล้วอะแบบคือดีเจหนูเข้าไปสัมภาษณ์แล้ววันนี้หนูก็ไม่ได้คิดว่าหนูจะมีโอกาสมาสัมภาษณ์แบบว่าดีเจแบบว่าโอ้โหขอบคุณมากจริงๆขอบคุณจริงๆค่ะ
โอ้ขอบคุณมากๆเลยเป็นเกียรติมากๆ
แต่ที่สำคัญที่สุดเลยคือหนูจะอวยพรให้ธุรกิจนี้ประสบความสำเร็จขึ้นไปอีกค่ะย้ำสักนิดนึงพี่นานาว่าโปร อะไรบ้างยังไงบ้างคะ
ย้ำนะคะต้องบอกโปรนี้สำหรับรายการนี้เลยนะคะให้โปรโมชั่นเลยนะคะ4กล่องแถม5กล่องนะคะในราคา 1,500 บาทเท่านั้นค่ะโทรมาได้นะคะที่เบอร์ 095-007-9547 นะคะหรือว่า add ไลน์ที่ Way Up Official แล้วก็สแกนได้เลยนะคะมี QR code หน้าจอให้ค่ะ
ค่ะพี่บอยมีอะไรอยากฝากไหมคะ
โอเค ฝาก ก็ฝากเวอัพด้วยนะครับ
เพื่อนคือเพื่อนโยนมาเลยแล้วเขาเลยต้องงับต่อ
เวอัพครับดีมากครับพี่บอยลองแล้วเลิศมากเพราะฉะนั้นตอนนี้โปรโมชั่นนี้เนี่ยนานๆจะมีมาสักทีหนึ่งเพราะฉะนั้นจัดการเลยฉ่ำมงมากเวอัพจ้า
วันนี้ขอบคุณพี่ๆด้วยนะคะ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณรายการด้วยนะคะ
ครับ
ค่ะแล้วก็ขอบคุณร้านด้วยนะคะ
ขอบคุณครับ
ร้าน The Marshall Social Cafe นะคะ เป็นร้านอาหารไทยยุโรปเก่าแก่เขาบอกร้านนี้ 60 ปีแล้ว มีเครื่องดื่มแบบ home cook นะคะ ใครอยากจะสังสรรค์อะไรมาเป็นกลุ่มกันได้นะคะ บรรยากาศดีมากๆ แล้วก็มีมุมถ่ายรูปเยอะด้วยนะคะ อยู่ที่ประดิพัทธ์ 13 นะคะ เปิดตั้งแต่ 8 โมงจนถึงเที่ยงคืนทุกวันเลยมากันได้นะจ๊ะ เอาวันนี้ลาไปแล้วอยากให้ใครมาในรายการนะคะ คอมเมนต์มาได้นะคะ แล้วก็ฝากกดไลค์ช่อง MY CHANNEL Official ของเราด้วยนะคะ วันนี้ทั้ง 3 คนลาไปแล้วค่ะ สวัสดีค่
สวัสดี
สวัสดีครับยา
ะ ถ้าต้องสลับร่างกับเพื่อนหนึ่งคนในแก๊งจะเป็นใครและจะไปทำอะไร
ฉันอยากจะเป็นอีเจี๊ยบนี่แหละ ฉันอยากจะรู้ว่าความอดทนของมันน่ะ มึงใช้จิตใจแบบใต้สำนึกอะไรของมึงที่มึงไม่กินได้เนี่ย
แล้วถ้าพี่บอยล่ะ
อยากเป็นวุ้นเส้นวุ้นเส้นเนี่ยคือตัวท็อปที่สุดของแก๊งเขานะและฉันจะจิ้มน่ะฉันจะจิ้มได้เนรมิตได้ดังใจฝันน่ะ
ไม่จะเป็นยังไง โอ้ยที่ผ่านมาเราไม่ได้จิ้มเลยใช่ไหม
ไม่เลยโดนจิ้มตลอด
เฮ้ ย
<laughs>